สวัสดีค่ะลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้กลับมากับแอดมินขอบอกนะคะ มีสถิติหนังสือหวยทั้งรายงวด แล้วก็รายครึ่งปีรายปีนะคะ ที่แอดมินจะมาขอบอกกันในงวด สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ว่ามีเล่มไหนเข้าอะไรดีๆกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันดู แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากตามต่อในงวดต่อไป หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีใน ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท lotto สองสามสี่ นะคะ Facebook Shopee Lazada ได้ทุกช่องทางเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหนังสือหวยรายงวดกันก่อนนะคะ ว่าเลขงวดนี้นี่มีอันไหนเข้าอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลูกค้าก็อย่างที่แอดมินบอกเนอะเลขตรงเลขไทยตรงนี้เข้าบ่อย งวดนี้มาแล้วลูกค้า สาม สอง เก้า งวดนี้ออก สาม เก้า สอง นะคะ สาม สอง เก้า สองตัว สอง เก้า เก้า สอง ข้างบนนะคะ อ่า เลขเด่นสองมานะ นี่เห็นไหม ตรงเนี้ยแอดมินบอกแล้วนะว่าเข้าดีนะคะ งวดนี้มา ธรรมดาเนี่ยเข้าสองตัวเนอะ งวดนี้มาสามตัวเลยนะคะ สามตัวโต๊ดนะ โอเค แล้วก็ฝั่งเจ้าแม่สีเกตก็เข้าวิ่งเก้านะคะ ข้างในเล่มเนี่ยมีคอลัมน์ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ บนเม็ดเดียวมีสองมานะคะ แล้วก็ยังมีแปดชุดปาฏิหาริย์นะคะ ก็จะมีสามตัวอยู่แปดชุดนะ สามเก้าสอง อันนี้สามตัวตรงๆเลยนะคะ ลูกค้า สองตัวเก้าสองข้างบนนะคะ สองตัวเก้าสองข้างบนนะคะ อ่า ข้างในเล่มเนี่ยจริงๆแอดมินจะตามอันนี้ด้วย แต่ว่างวดนี้ไม่มานะ เจ๊แดงองคลักษ์นะคะ งวดนี้ไม่มา มาที่ประทับทรงนะคะ ประทับทรงมี มีหกนะคะ เด่นล่างเนอะ มีศูนย์หกนะคะ มีหกแล้วก็สองตัวศูนย์หกหกศูนย์นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้สำหรับปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ เล่มแรกของเรา ต่อกันที่เจ๊แต๋วนะคะ งวดนี้เจ๊แต๋วก็เข้าหลายคอลัมน์เลยนะ ที่เป็นปกเรียงเบอร์นะคะ ลูกค้า เริ่มกันที่แม่นยำชัดเจนนะคะ เข้าบนสอง สองตัวสองเก้าเก้าสองนะคะ แล้วก็มีเนรมิตนะคะ เนรมิตมีศูนย์กับหกนะ อาจารย์ราศีธนูนะคะ อาจารย์สมชายมีเก้า สองตัวเก้าสองข้างบนนะคะ สองตัวเก้าสองข้างบน เลขเด็ดนางงามนะคะ งวดนี้สามสองเก้า สามตัวโต๊ดเลยนะคะปกติแอดมินเนี่ยไม่เคยตามนะ แต่ว่าพอดีว่าแอดมินงวดนี้เปิดผ่านแล้วก็เจอนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ เลขเด็ดนางงามนะคะ แล้วก็แม่สีนวลจันทร์นะคะ มีศูนย์หกข้างล่างนะคะ ศูนย์หกข้างล่างนะจ๊ะ อ่า เลขอาจารย์แสนรวยนะคะ เก้า สองตัวเก้าสองข้างบนนะคะ อย่างนี้เลยนะ อ่า ช้างสามเสียนนะคะ เรามาให้ดูกัน ช้างสามเสียนข้างบนวิ่งสอง สามตัวเก้าสองสาม สามตัวโต๊ดนะคะ ข้างล่างมีศูนย์และสองตัวศูนย์หกนะคะ อันนี้แบบเจ๋งมากเลยนะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วก็มีโชกุนนำโชคนะคะ หกศูนย์ศูนย์หก ข้างล่างเนอะ เลขสวยงวดนี้นะคะ เก้าสอง ข้างบนนะคะ อุ้ยหลายคอลัมน์เลยนะ สำหรับเจ๊แต๋วปกเรียงเบอร์นะคะ ลองไปตามต่อกันได้เลยนะ ต่อกันที่ยอดมหาลอยนะคะ งวดนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะ ยอดมหาลอยงวดนี้หน้าปกเข้าวิ่งศูนย์นะคะ งวดติดก็ปกเข้าวิ่งศูนย์นะคะ แล้วก็อาจารย์ฝ้ายลอยปุยนะคะ มาอีกแล้วนะ งวดนี้วิ่งสอง สองตัวสอง เก้าเก้าสอง ข้างบนนะจ๊ะอ่า ชุดพิเศษแจ็คพอตนะคะ ตรงนี้คนตามเยอะนะคะ งวดนี้เข้าศูนย์หกข้างล่างตรงๆเลยนะจ๊ะ ศูนย์หกข้างล่างเลยนะคะ อ่า คนตามเยอะนะ ชุดพิเศษแจ็คพอตนะคะ แล้วก็เลขท้ายสองตัวล่างนะคะ จับคู่นะคะ เด่นศูนย์นะ เด่นศูนย์และสองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะ อ่า จะประมาณนี้นะคะ อ่า ชนเลขชนแชมป์คู่เอกนะคะ เด่นสามตัวมาหมดเลย มีศูนย์ มีสอง มีหกนะ และสองตัวเก้าสองข้างบนนะคะ สองตัวเก้าสองข้างบนตรงๆเลยนะคะ ต่อกันที่อาจารย์ทรงพลนะคะ อาจารย์ทรงพลหน้าปกมีสาม มีเก้า มีสอง สามตัวเด่นๆเลยนะ ดวงรวยหวยรัดนะคะ วิ่งเก้า สองตัวเก้าสองข้างบนนะคะ วิ่งเก้า สองตัวเก้าสองข้างบนนะ แล้วก็มีประกายดาวนะคะ วิ่งศูนย์ สองตัวเก้าสอง สองเก้าข้างบนนะคะ ประกายดาวของเรานะคะ อ่า ต่อกันที่หนังสือบังเอิญนะคะ บังเอิญเป็นอย่างไรบ้าง งวดนี้มีเก้าหน้าปกนะ แต่เก้าสองไม่มีนะคะ มาที่อาจารย์เพชรศรีวิชัยนะคะ วิ่งเก้า สามตัวสองเก้าสามนะคะ ให้สามตัวโต๊ดมานะ สองตัวเก้าสองข้างบนตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกอาจารย์หนึ่งที่แอดมินดูว่ามีเข้าสามตัว อาจารย์ชาลิตินะ สองตัวเก้าสองข้างบน นี่โครงสร้างสามสิบหกชุดนะคะ ชุดสองตัวเก้าสองและชุดสามตัวมีสองเก้าสาม สามตัวโต๊ดอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะประมาณนี้ของอาจารย์อ่า มีอันหนุ่มบางนาราด้วยนะคะ วิ่งเก้าและสามตัวสาม เก้าสอง อันนี้สามตัวตรงๆเลยนะคะ ลูกค้า สามตัวตรงเลยนะ แล้วก็ให้สองตัวเก้าสองมาด้วยนะ อ่า ลองไปตามดูสำหรับบังเอิญนะคะ ต่อกันที่เล่มธงชัยนะคะ ธงชัยหน้าปกวันนี้มาอีกแล้วนะ วิ่งหกนะคะ แล้วก็สองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะ อ่า แล้วก็ข้างในเอียดห้วยยอดเข้าเฉพาะวิ่งสามแต่เลขดับนี่เลขดับใช้ได้นะ วันนี้ให้แปดมาดับบนอยู่ ให้แปดมาดับล่างอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็มีเลขดับเป็นที่เป็นคู่ชุดสองตัวนะคะ งวดนี้หวยออกเก้าสองข้างบนไม่มีเก้าสองเลยเห็นไหม แสดงว่าดับอยู่นะ ข้างล่างไม่มีศูนย์หกเลย ก็แสดงว่าดับอยู่นะคะ เลขดับทั้งบนทั้งล่างใช้ได้นะคะ และปกหลังนะคะของอาจารย์ธงชัยนะ งวดนี้วิ่งศูนย์และสองตัวศูนย์หกข้างล่างนะคะ อ่ะต่อที่อาจารย์ลุ้นเจริญนะคะ ลุ้นเจริญหน้าปกเนี่ยเข้าวิ่งหกศูนย์ศูนย์หก อ่ะเข้าสองตัวนะคะ หกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะ แล้วก็ปกหลังนะคะ ปกหลังมีศูนย์ มีสอง สองตัวศูนย์หกข้างล่างตรงๆเลยนะคะ อ่า ต่อที่อาจารย์ดวงมหาโชคนะคะ ดวงมหาโชค งวดนี้เข้ามาดูดวงดาวมหาโชค อิทธิพลกำลังวันนะ งวดนี้เข้าวิ่งสาม เข้าวิ่งเก้านะคะ และสองตัวเก้าสองข้างบนตรงๆนะคะ เก้าสองข้างบนตรงๆนะ โอเค แล้วก็อ่าเนื่องจากปกนะคะ เนื่องจากปกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็มาบ่อยนะ อ่า ตรงนี้วิ่งสามก่อนเนาะ และมีหกนะคะ แล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างอยู่นี่นะคะ โอเค นี่ดวงมหาโชคค่อนข้างจะใช้ได้นะ เลขมหาโชคนะคะ เข้า เก้าสอง ข้างบนตรงๆอย่างนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็วิเคราะห์เลขเด็ดรัฐบาลนะคะ งวดนี้มี เก้า มี สอง มี สาม สองตัว เก้าสอง ข้างบนตรงๆเลย แล้วก็ข้างล่างมี หกศูนย์ศูนย์หก ข้างล่างนะคะ อ่า งวดหน้าลองไปตามหน้านี้ดูได้เลยนะคะ ในดวงมหาโชคนะ โอเค แล้วก็ต่อที่หนังสือใบตรวจเขียวนะคะ ใบตรวจเขียว อ่า งวดนี้เนี่ย แอดมินลองเปิดดูใช้ได้เลยนะ หน้าปกมี เก้า แล้วก็อันนี้ล่างไม่ได้นะคะ มี เก้า ข้างบนนะคะ แล้วก็เลขเด็ดนะคะ บอกใบเลขเด็ดมี สอง กับ หก นะ หลิวธงชัยนะคะ เม็ดเดียวมี เก้าสอง นะคะ เก้าสอง เม็ดเดียวเลยนะคะ ธนูแดงนะคะ เก้า กับ เก้าสอง อันนี้คือเขาจะมีหลายคอลัมน์มากเลยลูกค้าก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะตามคอลัมน์ไหนเนาะ อาจารย์ร่ำรวยนะคะ วิ่ง สอง วิ่ง หก สอง ตัว หกศูนย์ศูนย์หก นะคะ เก่งลอตเตอรี่นะคะ สองเก้าเก้าสอง ข้างบน หกศูนย์ศูนย์หก ข้างล่างนะคะ แล้วก็นาทีรวยนะ งวดนี้มี สอง สอง ตัว สองเก้า เอ๊ะ คุ้นๆนะ แล้วก็ สาม ตัวนะคะ สามสองเก้า นะคะ สาม ตัว สามสองเก้า นะคะ นี่อย่างนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ นาทีรวยนะคะ อันนี้ก็คือของอาจารย์ใบตรวจเขียวเขานะคะ แล้วก็คอลัมน์พิชิตล้านนะคะ ลูกค้านี่ พิชิตล้านนะคะ ทั้งบนและล่างเลยนะ ข้างบนมี เก้าสอง ข้างล่างมี หกศูนย์ศูนย์หก นะคะ เสือดำมี หกศูนย์ศูนย์หก นะคะ ก็ลองตามดูเยอะคอลัมน์นะคะ ลองดูว่าเออเราอยากตามคอลัมน์ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองตามสัก สามสี่ งวดลองดูนะคะ แล้วถ้าชื่นชอบก็ตามต่อได้เลย ต่อกันที่หนังสือล็อตเตอรี่นะ งวดที่แล้วเอามาให้ดูแล้วว่าเข้าดีแค่ไหน งวดนี้ สิบหก มิถุนามาอีกแล้ว งวดนี้หน้าปก สอง กับ หก มานะคะ สอง กับ หก มา แล้วก็รายเดือนของประจำเดือนกรกฎาคมมาแล้วนะคะ วางจำหน่ายแล้วก็ยังไงไปตามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้คนซื้อเยอะนะ เพราะว่าเข้าบ่อยนะ ไพลินบุรพาเข้าเฉพาะวิ่งเก้านะคะ นี่ที่เข้าบ่อยคอลัมน์ที่แอดมินติดตามคือมงคลนำโชคนะคะ งวดนี้วิ่งเก้าวิ่งสามนะคะ สองตัวเก้าสองข้างบนนะคะ อันนี้มงคลนำโชค ส่วนดวงโชคลาภจำได้ไหมงวดที่แล้วก็เข้านะ งวดนี้ใหม่แล้วมีสอง สองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะ แล้วก็เลขเด็ดนะคะ ลูกค้าเลขเด็ดนะ มีสองกับเก้า สองตัวสองเก้าเก้าสองข้างบน เอออยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงๆเลยนะคะ อันนี้มันมันกลับตัวแต่อันนี้ตรงๆเลย แล้วก็มีจะรักนำโชคนะคะ สองเก้าเก้าสองข้างบน เจ๊เล็กบางกรวยนะคะ สองกับสองเก้าเก้าสองนะคะ เลขวิ่ง สองกับสองเก้าเก้าสองนะจ๊ะ อ่า วิ่งข้างหลังนี่เข้าเต็มเลยนะ วิเคราะห์เลขเด็ดนะคะ มีหก สอง มีหก มีเก้านะ สองตัวเก้าสองข้างบน หกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะ แล้วก็เลขม้าสีหมอกแม่จริง โอ้ อันนี้เจอกันบ่อยนะ เลขม้าสีหมอกตรงนี้เข้าบ่อยนะคะ มีสอง มีหก สองตัวสองเก้าเก้าสองข้างบน และหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะ แอดมินจำได้เลย เลขม้าสีหมอกแม่นจริงนะเนี่ย เจอบ่อยเข้าบ่อยนะอ่าอันนี้ก็รวมอยู่ในหนังสือล็อตเตอรี่นะคะต่อกันที่หนังสือมหาลาภบ้างนะคะลูกค้ามหาลาภหน้าปกนะงวดนี้มาสองนะคะมาสองมีสองมีเก้าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะมีสองมีเก้านะแล้วก็หกอยู่ข้างล่างนะคะอ่าในคอลัมน์นะนี่เขาจะมีให้หลักร้อยมาหลักสิบหลักหน่วยใช่ไหมงวดนี้หลักร้อยเข้าสามแต่ข้างล่างเนี่ยหลักสิบมีศูนย์มีหกนะคะนี่เข้าทั้งหลักเลยนะคะสองหลักเลย ฟ้าประทานนี่คอลัมน์ที่แอดมินชื่นชอบนะคะมาแล้ววันนี้วิ่งสามข้างบนและสองเก้าเก้าสองข้างบนนะคะอ่าเลขคัมภีร์หวยนะคะเข้าวิ่งหกแล้วก็สองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะ โอเค แล้วก็ต่อกันนะคะที่เลขมหาลาภนะงวดนี้เด่นสามมาเด่นหกมานะคะข้างบนข้างล่างเนาะสองตัวหน้าลุ้นนะหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะจ๊ะ นี่อาจจะเร็วนิดนึงนะคะถ้าสมมุติว่าเอ่อใครดูไม่ทันก็หยุดคลิปไว้ได้นะคะแบบ กดหยุดคลิปไว้แล้วก็ค่อยๆดูทีละเลขทีละหน้าได้นะคะมหาเลขธงชัยนะคะหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะมาแล้วเจ้าพ่อมหาลาภงวดนี้เข้าแต่เฉพาะตัวเด่นนะคะแล้วก็ที่เราดูวันนี้อันนี้ลูกค้าอยากให้ลูกค้าดู อาจารย์ประสิทธิ์นะคะงวดที่แล้วก็เข้าสองตัวเนาะแต่งวดนี้เข้าเฉพาะตัววิ่งนะมีสามกับเก้านะคะสามกับเก้านะอันนี้อยู่ในหนังสือมหาลาภนะคะลูกค้า ต่อกันที่เลขน็อคแชมป์นะคะแอดมินติดตามแม่ชีดำวัดสิงห์จำได้ไหมงวดที่แล้วเข้าสามตัวนะรู้สึกงวดนี้เด่นสองมาแล้วก็ข้างล่างเด่นหก สองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะนี่แม่ชีดำวัดสิงห์นะคะรู้สึกว่างวดที่แล้วจะเข้าสามตัวนะถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะแล้วก็คอลัมน์เสี่ยงดวงนะคะมีหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ต่อกันนะคะที่แก้วเมืองกาญนะก็มีศูนย์หกข้างล่างเช่นเดียวกันนะคะเลขหัวแมวของแอดมินเป็นยังไงบ้างไหนดูซิโอ้เข้าแค่เฉพาะวิ่งสามหลักร้อยเองเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าตามต่อนะคะ โอเค ต่อกันที่พรเทพชุดเด็ดบ้างนะคะอ่าเล่มนี้เนี่ยหน้าปกเลยปกหน้าปกหลังเด็ดเด็ดสองตัวหกศูนย์ศูนย์หกนะคะสองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างใบเขียวแจกฟรีเดี๋ยวรีวิวหมัดเด็ดรางวัลที่หนึ่งนะคะมีวิ่งศูนย์วิ่งสองนะคะและสองตัวศูนย์หกข้างล่างนะคะสองตัวศูนย์หกข้างล่างนะชาวบ้านบอกเลขนะคะมาวิ่งสองกับสามนะคะงวดนี้ตีซอกหลังสวนแอดมินติดตามประจำนะงวดนี้มาแล้วมีแปดกับสองตัวศูนย์หกข้างล่างนะคะอันนี้เข้าบ่อยนะคะลูกค้าตีซอกนะลองไปตามดูในหนังสือพรเทพนะแล้วก็อาจารย์แม่นจริงอยู่ตรงนี้นะคะก็เข้าหกศูนย์ศูนย์หกนะคะนี่ปกหลังที่แอดมินบอกนะวิ่งสองนะข้างบนสองตัวหกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หกข้างล่างตรงๆเลยแถมคู่ดับนะคะสังเกตได้ว่าข้างบนเนี่ยไม่มีเก้าสองแสดงว่าดับอยู่ข้างล่างไม่มีศูนย์หกก็แสดงว่าดับอยู่นะคะนี่ นี่อย่างนี้เลยนะคะ ได้ทั้งเลขเกิดได้ทั้งเลขดับเลยนะ และในเล่มเขาเนี่ยก็ยังมีแถมใบนิตยสารแม่นจริงด้วย ธรรมดาเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเข้าดีแต่งวดนี้หลุดมาเข้าตรงแม่ยาตาทิพย์นะคะ ศูนย์หก ข้างล่างนะคะ แล้วเขายังมีเลขดับของเทพสะท้อนที่แอดมินตามทุกงวดนะ แอดมินเอาไปตัดทุกงวดเลยตรงเนี้ย เนี่ย เก้าสอง ไม่มีเห็นปะ เก้าหนึ่ง และ เก้าสาม เลยก็ตัดดับอยู่นะ แล้วก็สองตัว ศูนย์สาม ศูนย์เก้า เลยไม่มี ศูนย์หก ก็คือดับอยู่เช่นเดียวกันนะคะ นี่ใบนี้จะแจกฟรีในหนังสือพรเทพอันนี้เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ อ่า ต่อกันที่คำชะโนดบ้างนะคะ คำชะโนดปกสีเขียวมาเกือบทุกงวดเลย งวดนี้เข้าอีกแล้วลูกค้านี่โด อยากจะบอกว่าสามตัวนี่เอาตรงนี้เลย ใบแจกฟรีนะคะ เข้าสามตัวโต๊ดเลยนะ เก้าสองสาม นะ เด่นสามนะคะ ใบแจกฟรีเข้าสามตัวโต๊ดอย่างนี้เลย ใบนี้แจกมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ เขาแจกมาแค่ซื้อเล่มนี้ก็ได้แล้วนะคะ ส่วนในเล่มนี้ของเขาเองเนี่ย ตรงคอลัมน์นิมิตขันน้ำมนต์คำชะโนดนะคะ ก็เข้าบ่อย วันนี้วิ่งสองมา วิ่งศูนย์มานะคะ สองตัวสอง เก้าเก้าสอง ข้างบนอยู่ตรงนี้นะคะ สองตัวมานะ ฝั่งนี้เด่นสามนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ เอ่อ ใบนี้อย่าลืมนะคะ ใบแจกฟรีของเขานะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อนะ งวดหน้าตามต่อได้เลยสำหรับคำชะโนด ต่อกันที่คัมภีร์เรียงเบอร์นะคะ วันนี้เสียดายมากๆเลยตรงลาภผลพูนทวีเนี่ย แอดมินเล่นเต็มที่นะ ไม่เข้านะคะ ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวลองตามต่องวดหน้า เพราะสถิติเขาดีนะ โหระพาชี้โชคนะ เลิกเหนือนะคะ วิ่งสอง วิ่งเก้านะคะ แล้วก็เลิกใต้วิ่งศูนย์ วิ่งหกนะคะ วันนี้เข้าทั้งสองตัวเลยนะ บนล่างนะคะเวทีหวยไทยนะ จันบุรพาเข้า หกศูนย์ศูนย์หก ข้างล่างนะคะ อ่า อาจารย์เพชรไพลินนะคะ มาสองกับสองตัว สองเก้าเก้าสอง นะคะ สองตัว สองเก้าเก้าสอง และที่อยากให้ดูก็คือ ทับทิมแดงนะคะ ทับทิมแดงวันนี้ศูนย์มา แล้วก็สองตัว ศูนย์หก ข้างล่างนะคะ สองตัว ศูนย์หก ข้างล่างแบบนี้เลยนะ โค้งสุดท้ายนะคะ งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ อ่า วิ่งสองนะคะ วิ่งศูนย์นะคะ สองตัว สองเก้าเก้าสอง ข้างบน สองตัว ศูนย์หก ข้างล่างนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับคัมภีร์เรียงเบอร์นะ ต่อกันที่น้ำทิพย์ วี ไอ พี วันนี้รายงวดเข้ากันเยอะมากจริงๆ น้ำทิพย์ วี ไอ พี เราดูกันตรงลูกศรแดงจำได้ไหม อ่า เดี๋ยวเอาหน้าปกก่อนนะ ศูนย์หกหกศูนย์ ข้างล่างนะคะ ศูนย์หกศูนย์ ข้างล่าง ลูกศรแดงที่แอดมินตามจำได้ไหมนี่คอลัมน์ลูกศรแดง วันนี้เข้า สองเก้าเก้าสอง อีกแล้วลูกค้า เห็นไหม เข้าบ่อยเหลือเกินแถมมีเลขดับด้วยนะ ข้างบนมี เก้าสอง ไม่มีก็คือดับอยู่เนาะ ข้างล่างไม่มี ศูนย์หก ก็คือดับอยู่นะคะ ลูกค้าเห็นไหม อ่า ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำทิพย์ วี ไอ พี ปกหลังยังเข้า ศูนย์หก ข้างล่างตรงๆอีกต่างหากนะ อ่า เล่มนี้ไปตามดู เซียนนิยมงวดที่แล้วมีเข้าสามตัว งวดนี้ก็เข้านะคะ มีเลขวิ่งนะคะ เก้า นะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันนะ อ่ามิติเซียนนะคะมีศูนย์ สองตัวศูนย์ หกข้างล่างนะคะสองตัวศูนย์ หกข้างล่างแล้วก็ยังมี มีอีกเลขนักคิดนะคะนี่สามตัวงวดที่แล้วไม่ใช่คอลัมน์นี้นะแต่งวดนี้มาคอลัมน์นี้นะคะเลขนักคิดนะสามตัวสาม สอง เก้า สามตัวโต๊ดนะคะสองเก้าเก้าสองข้างบนนะนี่ใช้ได้ไหมเล่มนี้โอเคเลยนะสำหรับมิติเซียนนะคะเออขอโทษค่ะเซียนนิยมนะคะเราไปตามดูนะบั้งไฟเงินล้านงวดที่แล้วเข้าสามตัวเด้องวดนี้มาอีกแล้วงวดนี้มาศูนย์ หกข้างล่างนะคะศูนย์ หกข้างล่างตรงๆเลยนะคะแล้วก็ข้างใน ข้างในตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนนี่บั้งไฟนะคะมีสอง สองตัวสอง เก้า เก้า สองข้างบนนะคะแล้วก็ใบแจกฟรีงวดที่แล้วก็เข้างวดนี้ก็เข้านะคะงวดนี้เด่นสอง สองตัวสอง เก้า เก้า สองแบบนี้เลยนะคะ นี่โอเคไหมสำหรับบั้งไฟเงินล้านนะคะและสุดท้ายของรายงวดนะก็คือเซียนพันแท้นะคะเรามาดูคอลัมน์ตรงนี้กัน มังกรทยานเมฆนะคะมีสามมีหกนะคะสองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะอันนี้สำหรับมังกรทยานเมฆเนาะเลขเด็ดป้ายทองนะคะวิ่งสอง สองตัวสอง เก้า เก้า สองข้างบนอย่างนี้เลยนะคะสองตัวสอง เก้า เก้า สองข้างบนนะคะนี่ประมาณนี้นะคะสำหรับเซียนพันแท้นะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดู สูตรหวยกันต่อเลยจ้า อ่าทีนี้เรามาต่อกันในส่วนของปฏิทินกันบ้างนะคะสำหรับแอดมินขอบอกนะคะเริ่มกันที่ปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะงวดนี้เนี่ยก็คือสิบหกมิถุนายนมาดูกันเลขตรงวันที่ของเขานะคะก็เข้าวิ่งสองนะคะลูกค้าเข้าวิ่งสองตรงนี้นะมีสี่กับสองให้มาส่วนเลขตรงขุมทรัพย์มหาเทพเนี่ยงวดนี้เข้าสองเก้า สองเก้าเก้าสองตรงสองเก้าเก้าสองข้างบนกลับตัวนะคะส่วนวิ่งเนี่ยให้วิ่งศูนย์มานะคะสำหรับแอดมินขอบอกนะคะอ่าอันนี้ก็คือปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะของยังมีอยู่นะ อ่าต่อกันนะคะที่สูตรที่ช่วงนี้เข้าดีเหลือเกินนะคะคนตามเยอะก็คือคำชะโนด วี เอส มหาอุดปกสีแดงใช้ได้ตลอดทั้งปีหกแปดเลยนะคะนี่เป็นรายปีงวดนี้เขาเข้าสามตัวโต๊ดอะเธอใช่ไหมคะเข้าสามตัวโต๊ดแบบนี้เลยนะคะก็เข้าวิ่งสามนะคะเข้าวิ่งสามเข้าวิ่งสองนะคะสามตัวเก้า สาม สองตรงนี้เลยนะคะหวยออกสาม เก้า สองนะข้างบนสอง เก้า เก้า สองข้างบนตรงๆเออข้างบนกลับตัวนะคะ นี่งวดนี้นะคะสำหรับ เลขของคำชะโนด วี เอส มหาอุดนะใครอยากตามสั่งซื้อได้นะคะใช้ได้ตลอดทั้งปีหกแปดเลยนะคะต่อกันที่สูตรเข็มทิศชีวิตบ้างนะคะมาก็เป็นสูตรรายปีเช่นเดียวกันที่แอดมินบอกนะก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะสถิติเขาค่อนข้างจะดีมากนะคะในงวดสิบหกมิถุนายนนี้นะคะงวดนี้เนี่ยเลขเด่นเก้าเข้าเลขเด่นหกเข้านะคะสองตัวเก้า สองข้างบนเข้าตรงๆเลยนะคะและสองตัวศูนย์ หก หก ศูนย์ข้างล่างนะคะศูนย์ หก หก ศูนย์ข้างล่างนะคะอ่างวดนี้เข้าบนเข้าล่างเลยนะสำหรับสูตรเข็มทิศชีวิตนะคะ และสูตรต่อไปก็คือสูตรคำชะโนดนะคะมาคำชะโนดเล่มนี้เนี่ยเพิ่งออกเล่มใหม่ก็คือ สิบหก กรกฎาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เล่มสีแดงอันนี้เนาะส่วนเล่มเก่าเนี่ยเป็นปกสีน้ำตาลแอดมินเพิ่งแจกฟรีไปแถมเข้าซะด้วย อันนี้คือให้ก่อนหวยออกด้วยนะลูกค้านี่ถ้าใครนะอยากได้อย่างดีๆอย่างนี้ก็ลองติดกดติดตาม Lotto234 ดูได้นะคะ แล้วก็ถ้าแอดมินมีคลิปใหม่ๆหรือว่าอะไรที่มันแจกฟรีอะไรอย่างเงี้ยแอดมินจะรีบมาทำมาให้เลยเนาะ งวดนี้เนี่ยสูตรคำชะโนดเข้าวิ่งศูนย์เข้าวิ่งสอง สองตัวเก้า สอง สามตรงนี้เลยนะคะสามตัวโต๊ดนะและสองตัวสอง เก้า เก้า สองอยู่ตรงนี้นะจ๊ะสองตัวสอง เก้า เก้า สองนะคะสำหรับสูตรคำชะโนดนะคะแล้วก็เล่มใหม่ออกแล้วนะคะอ่า ต่อกันที่สูตรเสือตกถังลาภทวีคูณบ้างนะคะมาเล่มนี้ก็เข้าดีนะคะเข้าบ่อยเลยนะนี่ สิบเมษานี่พฤษภานะคะมิถุนาหนึ่งมิถุนาหกงวดติดอ่าแล้วก็สิบหกมิถุนาเจ็ดงวดติดงวดนี้หลักร้อยวิ่งสาม สองตัวเลขรองสองเลขรองหกนะคะแล้วก็สองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเสือตกถังของอาจารย์พลขอนแก่นนะคะลาภทวีคูณมีรูปเสือตัวใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะโอเค ใครอยากตามตามได้เลยนะคะ ต่อไปที่เสือตกถังพลังเงินดีนะคะอันนี้เป็นรูปปกเต่านะคะที่แอดมินขายนะก็เข้ามาทุกงวดนะคะงวดนี้อาจจะเข้าแค่ตัวเด่นแต่ว่าก็ยังเข้าอยู่นะนี่สิบหกเมษายนสองพฤษภาสิบหกพฤษภาหนึ่งมิถุนา และสิบหกมิถุนางวดนี้เข้าวิ่งศูนย์นะคะลูกค้าเข้าวิ่งศูนย์ข้างล่างนะสามตัวกับสองตัวยังไม่มีแต่งวดหน้าอยากให้ลองตามดูไปลุ้นกันนะคะ ต่อกันที่สูตรมหาอุดบ้างนะคะมาสูตรมหาอุดก็ออกเล่มใหม่แล้วเช่นเดียวกันนะสิบหกกรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาเล่มนี้เนี่ย งวดนี้ที่เพิ่งแจกไปก็เข้านะคะสิบหกมิถุนาเข้าวิ่งศูนย์เข้าวิ่งเก้า สองตัวเก้า สองข้างบนนะคะสองตัวเก้า สองข้างบนนะคะนี่สำหรับสูตรมหาอุดงวดที่แล้วเข้าสามตัวโต๊ดเลยนะเห็นไหมคะนี่นะคะสำหรับสูตรมหาอุดนะคะต่อที่สูตรหยีปัวบ้างนะคะมาสูตรหยีปัวเนี่ยก็เพิ่งออกเล่มใหม่นะคะนี่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงสามสิบหกเออขอโทษค่ะหนึ่งถึงสิบหกธันวาคมนะคะแล้วก็เล่มเก่านะคะสิบหกมิถุนายนจริงเล่มเก่านี้สถิติดีมากนะคะเข้ามาตลอดแล้วก็เลขดับก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะคะแต่ในงวดสิบหกมิถุนายนงวดนี้เนี่ยเข้าเฉพาะตัววิ่งเลขดับบนหลุดแต่เลขดับล่างใช้ได้นะคะดับอยู่นะโอเคก็สูตรหยีปัวก็เพิ่งออกใหม่นะคะสั่งได้เลยอีกเล่มที่แอดมินเชียร์แล้วเชียร์อีกนะคะแต่ก็ไม่รู้มีใครซื้อเพิ่มกันหรือยังนะสำหรับสูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะคะงวดนี้เลขดับรางวัลที่หนึ่งนะคะให้ศูนย์มาดับอยู่นะสามเก้าสองส่วนเลขเลขของรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยหลุดนะคะเขาให้ศูนย์มาเห็นไหมแอดมินก็บอกตรงๆเลยเนาะอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของเลขเกิดนี่สิบหกกุมภาหนึ่งมีนาหลุดไปงวดเดียวเองนะหนึ่งมีนาเห็นปะสิบหกกุมภาเนี่ยเข้ามาแปดงวดติด เริ่มโยงไปถึงเล่มที่แล้ว แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งมีนาหนึ่งงวด และต่อเลย สิบหก มีนาเข้าหนึ่งเมษาเข้าบนเข้าล่างนี่ สิบหก เมษา สอง พฤษภา นี่ สิบหก พฤษภา ห้างวด หนึ่ง มิถุนา แล้วก็งวด สิบหก มิถุนางวดนี้เข้าเป็นงวดที่เจ็ดแล้วเห็นไหมงวดนี้เข้าวิ่งสองและสองตัวสอง เก้า เก้า สองข้างบนนะคะ หลักร้อยให้สามมาเห็นไหมอ่าโหราศาสตร์เนี่ยจริงๆบอกเลยว่าจริงๆน่าจะมีเอาไว้ประกอบกับในการซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ เล่มนี้เนี่ยแอดมินเชียร์ขาดใจเลยนะสำหรับโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะคะ อ่าต่อกันที่ไดอารี่นะคะไดอารี่งวดนี้เป็นยังไงของเขาก็จะเป็นแบบไดอารี่สีสันสวยสดใสอย่างงี้งวดที่แล้วเข้าสองศูนย์ศูนย์สองนะ แล้วเดี๋ยวเข้าสองศูนย์ตรงๆเลยข้างล่างงวดนี้เข้าสองเก้าเก้าสองข้างบนนะคะสองเก้าเก้าสองข้างบนนะเนี่ยเขาก็จะมีแล้วก็มีเขียนจดน้องจดโน้ตได้ด้วยสำหรับไดอารี่นะคะ ต่อกันที่สูตรเซียนเต๋าปะทะถุงเงินนะคะงวดนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะสำหรับเซียนเต๋าปะทะถุงเงินนะคะมาสิบหกมิถุนายนเข้าวิ่งสามเนาะสองตัวเก้าสองข้างบนตรงๆสองตัวหกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนะคะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างแบบนี้เลยสำหรับสูตรเซียนเต๋าปะทะถุงเงินนะคะนี่เลยนะจ๊ะอ่าแล้วก็สูตรต่อไปตำราปักธงชัยนะคะวันนี้ข้างบนก็มาแล้วนะคะสิบหกมิถุนายนนะคะเข้าวิ่งสองและสองตัวสอง เก้า เก้า สองข้างบนนะคะเลขดับสิบนะคะข้างบนออกเก้าเนาะก็ให้สามมาดับอยู่ให้แปดมาดับอยู่นะคะสำหรับตำราปักธงชัยบนนะคะอ่า สูตรต่อไปเลขนำโชคนะคะเลขนำโชคก็จะมีทั้งสูตรเกิดและสูตรดับเนาะและนี่ก็เป็นเล่มใหม่ที่เพิ่งใช้ไปแค่สองงวดและเลขดับทั้งสองงวดก็ดับอยู่ด้วยเห็นไหมคะนี่งวดนี้นะคะสิบหกมิถุนาหวยออกเก้าสองเนี่ยไม่มีเก้าสองเลยในวงนี้นะคะก็แสดงว่าดับอยู่เนาะส่วนข้างล่างเนี่ยหวยออกศูนย์หกเนี่ยมีศูนย์สาม ศูนย์ห้าแล้วก็มาหนึ่งสอง หนึ่งสี่เลยไม่มีศูนย์หกก็ดับอยู่นะคะนี่ดับอยู่ทั้งสองงวดแล้วนะคะและเลขดับที่ผ่านมาสถิติค่อนข้างดีด้วยส่วนในเลขเกิดนะคะเลขนำโชคนะก็เขาเข้าในส่วนของแม่นจริง วี ไอ พี นะคะลูกค้างวดนี้เข้าวิ่งสองและสองตัวสอง เก้า เก้า สองข้างบนนะคะนี่สองตัวสอง เก้า เก้า สองข้างบนนะคะสำหรับแม่นจริง วี ไอ พี นะคะอ่าอันนี้อยู่ในหนังสือเลขนำโชคนะคะต่อกันที่สูตรเงินล้านนะคะคนตามเยอะเพราะว่างวดนี้เอ่อหนึ่งกรกฎาคมจะเป็นงวดสุดท้ายอาจารย์เขาบอกเดี๋ยวเขาจะออกสิ้นเดือนนี้นะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนี่ยถ้ามาเนี่ยแอดมินจะรีบเอาสถิติย้อนหลังมาให้ดูสำหรับเล่มนี้แล้วอาจจะแจกฟรีงวดหนึ่งกรกฎาคมด้วยนะคะลองติดตามกดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนไว้ได้เลยนะคะแล้วถ้าสมมติมีออกมาเนี่ยแอดมินจะรีบเอามาให้ดูกันเลยนะมาในงวดสิบหกมิถุนายนนะคะเงินล้านในเล่มนี้เนี่ยเขาค่อนข้างเก่งข้างล่างนะลูกค้าเนี่ยงวดนี้เข้าวิ่งหก สองตัวหก ศูนย์ ศูนย์ หกข้างล่างเห็นไหม อ่า แล้วก็ที่ผ่านมาอย่างงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าล่างเห็นไหมคะ งวดก่อนหน้านี้มีบนมีล่างเลย หลุดไปงวดหนึ่งเนาะ แล้วก็เข้าวิ่งนะ เข้าล่างนะคะ เนี่ยเข้าวิ่ง แล้วก็อันนี้เข้าเลขรอง เลขล่าง เลขล่างนะคะ แอดมินคิดว่าเขาน่าจะเด่นล่างพอสมควร ถ้าใครที่ชอบเล่นเลขท้ายสองตัวก็ลองเล่มนี้เนาะ สิบสอง ราศีนะคะมา สิบสอง ราศีก็คือ งวดนี้นะ สิบหก มิถุนายน เข้าวิ่งเก้านะคะ เข้าวิ่งเก้าและสองตัว หกศูนย์ศูนย์หก ข้างล่างนะคะ นี่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะ งวดที่แล้วเข้าข้างบนนะคะ สิบสอง ราศีนะ เข้ามาสองงวดนะคะ อ่า ทีนี้เล่มสุดท้ายในแอดมินขอบอกนะคะ ก็คือสูตรสิบเมษ จริงๆอ่ะ ไม่เข้าหรอก แต่ว่าอย่างที่แอดมินบอกว่าแอดมินมีเทคนิคในการดูสูตรสิบเมษจำได้ป่ะ เอาบนมาเล่นล่าง เอาล่างมาเล่นบนอะไรเงี้ย เนี่ย เอ่อ ถ้าสมมุติเราเอาบนไปเล่นล่างใช่ป่ะ เอาบนไปเล่นล่างงวดเนี้ย ไม่ได้ ศูนย์กับหกอันนี้ไม่เข้า อ่า อันนี้ไม่เข้า แต่ถ้าเอาล่างไปเล่นข้างบน ก็คืออันเนี้ยเข้าเด่นเก้าเห็นป่ะ เข้าเด่นเก้าและสองตัวเก้าสองข้างบนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เก้าสองข้างบนอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของแอดมินเอง แต่ถ้าเอาตรงๆตามอาจารย์เนี่ยก็อาจจะไม่เข้าเนาะ อันนี้มาบอกเฉยๆนะ ก็แอดมินเขาบอกนี่เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ เรียบร้อยนะสำหรับสูตรต่างๆในงวดนี้ ใครสนใจเล่มไหนก็สั่งซื้อกันได้เลยนะคะ แอดมินพร้อมส่งทุกช่องทาง สั่งซื้อพร้อมหนังสือหวยรายงวดได้เลยนะ จะได้ประหยัดค่าส่งนะคะลูกค้า จะได้ประหยัดค่าส่งเนาะ โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะรีบเอามาให้ดูกันนะ สวัสดีค่ะ